ค่ะวันนี้นะคะน้องก็มี Ranger Sport คันสีดำแต่งเรียบหรู จะหล่อแค่ไหนไปชมรอบคันกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมรถนะคะที่น้องแต่งจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger Sport นะคะเกียร์หก สปีดออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนแรงม้านะคะให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะว่าแต่งเรียบๆแบบนี้จะสวยแค่ไหนมาชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะน้องเปลี่ยนค่ะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ไปให้กับคุณลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกฟอนต์มา เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำด้านล้วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มเติมในส่วนไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้สีขาวหรือสีส้มแจ้งน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนชายกันชนตรงนี้ค่ะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้น้องทำสีไปให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นทำสีเป็นดำด้าน เพราะว่าคอนเซปต์คันนี้นะคะ เราเน้นแต่งสีดำนะคะ เพื่อให้ดุดันยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อจะ match กันกับเจ้าตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะดูดุดันยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนไฟหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ daylight วิ่งตอนกลางวันให้ด้วยนะคะ แบบ แอล อี ดี เลยนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกค่ะ ของสปอร์ตเนาะก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยนะคะ ตรงครอบตรงนี้นะคะ เขาก็จะเล่นสีเป็นสีดำนะคะ ซึ่งจะคงความสปอร์ตให้กับเจ้าตัวรถของเรานะคะ ส่วนแม็กยางค่ะ ตัวนี้น้องเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ให้กับคุณลูกค้าค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้แม็กของฟูเอลนั่นเองนะคะ ส่วนยางค่ะน้องใส่เป็นยางของโอตานินะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ยางตัวนี้กำลังยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ใส่ให้กับคุณลูกค้ากัน ค่ะสำหรับเบ้ารองค่ะ ตัวนี้น้องก็ใส่ให้นะคะคิวศาสตร์ค่ะใส่ให้เหมือนกัน ฝาครอบฝาถังน้ำมันใส่ให้ค่ะ น้ำมันของเรานะคะ เป็นเครื่องยนต์ของดีเซลนะคะ เติมได้ตั้งแต่ บี ยี่สิบ ขึ้นไปเลยนะคะ อ่าแล้วก็รุ่น Next Gen นะคะ ของเขาก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่ายังไม่ full option นะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้ full option สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลย ตัวนี้เราเปลี่ยนได้นะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ ให้กับคุณลูกค้าค่ะ เป็นสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมิติให้กับท้ายกระบะของเราดูเท่ยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนกล้องมองหลังค่ะยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะไปแสดงผลหน้าจอ ห้องโดยสารนั่นเองนะคะ กันชนห้างค่ะ ใส่มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในค่ะ คันนี้นะคะ น้องเอาพลาสติกออกให้ลูกค้าแล้วก็จะได้ชมเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะเบาะหนังเฉพาะรุ่นของ Next Gen Sport เลยนะคะ ก็จะมีประทับตานะคะ ตรงสปอร์ตตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นนะคะพวงมาลัยค่ะของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ หน้าปัดดิจิตอลของเรานะคะ ขนาดใหญ่นะคะ แสดงผลการใช้งานของรถนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะเกียร์ของเราเกียร์หก สปีดมาพร้อมกับแท่นชาร์จ wireless ให้ด้วยนะคะ ของเราเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ เป็นกุญแจรีโมท smart keyless นะคะ เวลาปิดเราปิดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากจะออกรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าคันนี้นะคะ น้องแต่งฟรีให้กับคุณลูกค้ากับโปรโมชั่นดีๆ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ รับชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ